มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลาล่าและธัญญ่ารำบวงสรวงพ่อปู่ศรีสัตนคราช ขนลุกเลข3ตัวตรงกับเลขธูปค่ะ สองนักร้องสาว ลูกพญานาค ลาล่าอาสยาม แล้วก็ธัญญ่าอาสยาม ไลฟ์รำถวาย ปู่ศรีสัตนคราช ณ ลานเทวามูลนิธิสุบินนิมิตคุ้มณหน้าทอง เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 โดยก่อนหน้านั้นได้บอกด้วยว่าวันนี้เจอกับเราสองคนได้ที่คุ้มณหน้าทองนะคะ รำถวายปู่อีกแล้ว ด้วยบุญที่ได้ทำมาวันนี้ลูกหลานได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำ ได้รำถวายเทพเทวา รำถวายองค์ปู่สมใจแล้ว #ลูกสาวพญานาค หลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวง เผยให้เห็นภาพสองนักร้องสาว ยังได้จับลูกปิงปองจากไหทองคำนะคะ เสี่ยงโชคให้เลขเด็ดแฟนหวย โดยสาวธัญญ่าจับลูกปิงปองได้เลข 521 ซึ่งตรงกับเลขธูป 521 แต่ก็มีบางคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ามองเห็นเป็น 522 ก็มีนะคะ ในขณะที่ลาล่าจับลูกปิงปองได้เลข 3 ตัว เป็น 263 ส่วนเลขธูปได้เลข 857 ค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ